มหนึ่งกเก้าสองสามขีดหนึ่ง รถเที่ยวนี้ไปแวะกินข้าวที่แม่สุรีย์ พิษณุโลก
นั่งที่นั่งเท่าไหร่ครับ เลยครับ
อ่า
ให้ลงที่ไหนครับ
บขสแพร่ครับ
บขสแพร่นะครับ
ครับผม
ที่ร้าน พี เอฟ ซี เดินหนีใต้ที่วัดอักวาเซีย ข้างนอก ที่รองน่องก็อยู่บริเวณนี้ มีผ้าห่มบริการไว้ห่มเวลาหนาว
เดินทางสวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จังหวัดแพร่ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรโดยจะใช้เวลาในการเดินทางแปดชั่วโมงโดยประมาณครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและสภาพจราจรบนท้องถนนวันนี้ด้วยครับ พนักงานขับรถคุณสัชยศและกระผมสัทวีเป็นพนักงานต้อนรับบนรถเที่ยวนี้ครับ และเมื่อกฎหมายกำหนดห้ามสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์บนรถและทุกท่านต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง ผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทครับ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินทางออกฉุกเฉินมีด้วยกันสามจุด คือด้านบนหลังคาสองจุด และด้านหลังประตูสุดท้ายหนึ่งจุด กระจกนิรภัยสังเกตได้จากสติกเกอร์ติดข้างกระจก ขอจับกระจกจึงระหว่างทั้งสองข้างของตัวรถ ถังดับเพลิงมีสองถัง ด้านหน้าตัวรถหนึ่งถังและด้านหลังตัวรถอีกหนึ่งถัง สิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถ เบาะที่นั่งของท่านสามารถปรับเป็นนอนได้โดยปุ่มคันโยกจะอยู่ทางด้านซ้ายมือและขวามือของท่าน ช่องปรับทิศทางความเย็น ช่องเก็บสัมภาระจะอยู่ในศีรษะของท่าน ห้องสุขภัณฑ์จะอยู่ทางด้านหลังของตัวรถ บริษัทสมบัติทัวร์เที่ยวนี้จะจอดพักที่ร้านครัวแม่สุรีจังหวัดพิษณุโลกเป็นเวลา ยี่สิบ นาที เพื่อให้ท่านได้ผ่อนคลายอิริยาบถ และขอความร่วมมือ